สวัสดีค่ะ พิธิชาไม้มงคลนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเศรษฐีขอนแก่น เป็นโป๊ยเซียนอีกพันหนึ่งนะคะ ดอกสีสวย ใบงาม โป๊ยเซียนจะเป็นไม้มงคล ที่นำโชคลาภเงินทอง ค้าขายดีและก็มีทรัพย์นะคะ โป๊ยเซียนหรือเทพยดา8องค์ มีอีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่ามงกุฎน้ำหรือ Crown of Thorn ที่ชื่อมงกุฎหนามเนื่องจากว่าลักษณะของลำต้นที่มีหนามอยู่รอบๆเหมือนมงกุฎนั่นเอง แล้วเรามาดูลักษณะพอสังเขปกันนะคะ ลักษณะใบจะเป็นสีเขียวออกมัน ใบจะเรียวขอบหยักเล็กน้อย จะเรียงวนๆรอบๆลำต้น ส่วนก้านใบสีจะออกเขียวและขาวนะคะ ส่วนของลำต้นจะมีสีเทาออกเขียว ขนาดประมาณ 4 เซนติเมตร และก็จะมีหนามอยู่รอบต้นตามนี้ค่ะ ส่วนของดอกสีจะออกส้ม มีก้านและช่อดอก กลีบดอกจะมีลักษณะซ้อนกัน และจะมีประมาณ 4 ดอกต่อช่อ แล้วก็จะมีเกสรดอกอยู่ตรงกลาง และต่อไปก็ดูเครื่องปลูกกันค่ะ จะมีใบก้ามปู 3 ส่วน กาบมะพร้าวสับ 1 ส่วน ดินร่วน 1 ส่วน และปุ๋ยสูตรเสมอพอประมาณนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์โป๊ยเซียนก็จะมีชำกิ่ง ตอนกิ่ง เสียบกิ่ง และก็การเพาะเมล็ดนะคะ โป๊ยเซียนจัดเป็นไม้พันธุ์อวบน้ำอยู่ในตระกูลยูโฟเบียนะคะ ซึ่งเป็นวงที่ใหญ่มากพบได้ทั่วไปในเขตร้อน และก็จะมีพืชในวงนี้มากกว่า 300 สกุลนะคะ ซึ่งโป๊ยเซียนก็จะอยู่ในสกุลยูโฟเบีย และก็ในสกุลนี้ก็จะมีพืชไม่ต่ำกว่า 2,500 ชนิด เช่นคริสต์มาส สลัดได ส้มเช้า หญ้ายาง และก็กระบองเพชรบางชนิดนะคะ และโป๊ยเซียนก็เป็นพืชทนแล้งได้ดี ชอบแสงแดด ส่วนการให้น้ำก็วันละ1ครั้งช่วงเช้า ไม่ควรแห้งหรือว่าแฉะจนเกินไปนะคะ ต่อไปเรามาดูสูตรบำรุงให้ดอกสวยดกและบำรุงต้นกันค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำ ผงชูรส และก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใช้น้ำประมาณ 3 ลิตร ผงชูรสประมาณ 1/8 ของช้อนโต๊ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังที่ 1 ฝานะคะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน คนๆๆให้เข้ากันค่ะ สำหรับต้นที่มีดอกเราควรจะรดน้ำใต้ดอกนะคะ เพราะน้ำจะทำให้ดอกเน่าและก็ร่วงเร็วกว่าปกติ แต่สำหรับโป๊ยเซียนพันดอกเล็กนะคะ เราก็สามารถรดน้ำทั้งดอกได้ค่ะ และคนไทยรู้จักและคุ้นเคยโป๊ยเซียนมาเป็นเวลาช้านานนะคะ คำว่าโป๊ยเซียนเป็นภาษาจีน แปลว่าเทพยดาผู้วิเศษ8องค์ และดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าถ้าโป๊ยเซียนออกดอกครบ8ดอกใน1ช่อ จะนำความโชคดีมาให้แก่ผู้ปลูกเลี้ยง ด้วยเหตุนี้จึงสันนิษฐานว่าชาวจีนน่าจะเป็นผู้นำโป๊ยเซียนเข้ามาปลูกเลี้ยงในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และแต่เดิมดอกโป๊ยเซียนจะมีขนาดเพียง 1-2 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ในปัจจุบันไทยได้พัฒนาสายพันธุ์จนมีขนาดดอกใหญ่มากกว่า 6 เซนติเมตร จนแทบจะกล่าวได้ว่าตอนนี้โป๊ยเซียนไทยดีที่สุดในโลกค่ะ และลักษณะการวางกระถางนะคะ ควรให้ก้นโปร่งเพื่อการระบายน้ำที่ดี ป้องกันรากเน่าค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดถูกใจและขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ